สถานการณ์น้ำวันนี้ที่สะพานบ้านแป้น แม่น้ำวังสะพานบ้านแป้นขณะนี้น้ำขึ้นสูง สูงท่วม เกาะกลางมาแล้วเกาะกลางตอนนั้นท่วมมาแล้วครับ ด้านบนทางนู้นด้านเหนือนู้นก็ไหลลงมาเรื่อยๆแล้ว ฝนก็ตกเป็นระยะระยะหยุดบ้างตกบ้าง ปล่อยๆแต่ทางเหนือนู้นตกสะสมมานานแล้ว ด้านนี้ กำลังไหลลงสู่เขื่อนกิ่วลม ปริมาณน้ำก็ สูงขึ้นเรื่อยๆครับ ก็คาดว่าจะ มีแนวโน้มจะสูงขึ้นมากกว่านี้อีกสัก เหลือพื้นที่อีกตรงนี้ ประมาณเมตรหนึ่งก็จะพ้นล้นตลิ่งแล้ว ครับตอนนี้เป็นน้ำแม่น้ำวังเหนือ วัดโป่งชัยครับ ตอนนี้น้ำท่วมมา เข้าพื้นที่การเกษตร และข้ามถนน น้ำไหลท่วมข้ามถนนตรงนี้แล้ว กำลังจะไหลลงมาอย่างวัดโป่งชัย น้ำเหนือกำลัง ไหลลงมาสมทบ ทีนี้น้ำข้ามถนนแล้ว รถเล็กๆก็ไปไม่ได้แล้ว พื้นที่การเกษตรก็โดนน้ำท่วมหมดแล้ว ฝนก็ยังลงมาอยู่เป็นระยะ อุตุนิยมว่าจะมีฝนไปถึงวันที่สองนู่นนะครับ ขอบุญญาบารมีหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ จงปัดเป่า ของภัยให้ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สาธุ น้ำด้านหลังวิหารก็ สูงขึ้นมากว่าทุกวันนะวันนี้ วันนี้สูงขึ้นมากว่าทุกวัน แล้วก็กำลังจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ เนื่องจากน้ำด้านเหนือน้ำเหนือ ไหลลงมา ครับตอนนี้ทุกคนก็ต่างเฝ้าระวังกันเนาะ เราไม่สามารถ ห้ามน้ำได้ แต่เราต้อง ถอยหนีหรือว่าหาวิธี หลบเลี่ยงหลีกภัยให้ได้ ทุกคนก็รีบเก็บข้าวเก็บของบางส่วนที่อยู่ลุ่มต่ำ ไว้ในที่สูง วัวควายสัตว์เลี้ยงต่างๆก็ต้องพาไปอยู่ในที่สูงเป็ดไก่ แต่ส่วนที่เป็นพืชผลเกษตรทางการเกษตรนั้นไม่สามารถย้ายไปไหนได้ก็ต้อง ปล่อยให้น้ำท่วมไป เราก็ขอนำคลิปนี้ ฝากถึงยังทุกคนทุกท่านได้ดูและรับทราบสถานการณ์น้ำในแม่น้ำวัง หลังวัดโป่งชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่านทุกคนสาธุขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิดสาธุสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง